สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณลุงมาทำอะไรคะที่ดอนบวชตรงนี้คะคุณลุง
คือจะมาเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง คือจะมีงานประจำปี ลูกหลานก็ต้องมาเซ่นไหว้ก่อน เหมือนทุกปีทุกปี ปีไหนจะบวชจะต้องมาเซ่นไหว้ที่นี้
นะคะ
กะนะครับแล้วก็นายชนะ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะตอนนี้
นะครับเป็นสหายคู่ใจ
แม่ควานนะคะกำลังอยู่นะคะประเพณีนะคะหน้า
นะครับ เสด็จออกบวชนะครับไปบวชบริเวณนะครับริมแม่น้ำ
ดอนบวชนะท่านขาอยู่ข้างหน้าดอนบวชนะคะ
อโนมานาทีนะครับแล้วก็แม่น้ำเนรัญชรา
อ่านะคะดอนบวชจะอยู่ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานจะ
นะครับแล้วก็บวช
ให้ซีได้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะคุณปู่ทองคำนะคะจะอยู่จุดนู้นนะคะเป็น
เป็น พระพุทธศาสนานะครับก็มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น
ตัวแทนช้างนะคะหลายๆเชือกนะคะ
นะครับดังนั้น
อ่าที่เห็นอ่าที่ที่ทุกท่านเห็นข้างหน้านู้นนะคะเรียกว่า
ชุมชนชาวกวยและชุมชน ใกล้เคียงนะครับก็จะ
ดอนบวชนะคะซึ่งอยู่เป็นเกาะใจกลางนะคะระหว่างน้ำชีกับน้ำมูลนะคะ
ได้แรงบันดาลใจจาก พระพุทธเจ้านะครับ โดยการมาบวชที่ ริมแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีที่มาบรรจบกันนะครับ
อ่า
จึงเป็นที่มาที่ไปของดอนบวชนะครับเพราะว่า
อ่า เนี่ยค่ะก็จะ
อาศัยนะครับดอน
ล่องเรือนะคะเพื่อจะไปทำพิธีนะคะที่ดอนบวชนะคะท่านขา
ที่อยู่กลางแม่น้ำนะครับ ถือว่าเป็น
ซึ่งจะเป็นเกาะใจกลางระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีนะคะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่บริสุทธิ์ นะครับที่จะบวชกุลบุตร
ก็ขอให้ประเพณีทุกๆอย่างนะคะ
บวชลูกบวชหลานนะครับในอดีต
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้บวชที่ดอนบวชนะครับแต่เราก็ยัง สืบศรัทธานะครับในการที่จะมาบวงสรวงดอนบวชเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่สามแล้วที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลพระโพนะครับได้
เขารำกันตรงนี้อ่ะนะ
นะครับขึ้นนะครับ
นี่นางรำนะเตรียมพร้อมที่จะรำ
เป็นปีที่สามครับ
บวงสรวงนะคะ โอ้พี่ตุ้ย
ครับปัจจุบันนี้ก็จะบวชที่อุโบสถครับที่วัดตามปกตินะครับแต่ว่าเราก็ยัง
พี่ตุ้ย
ใช้สถานที่ดอนบวชแห่งนี้นะครับเป็น สถานที่ที่เราจะมาบวงสรวงกราบไหว้นะครับ
มีนักข่าวลงไปด้วยนะคะ
ในการกราบไหว้นะครับของ ผู้ที่จะบวชนะครับเพื่อ เพื่อที่จะมาบอกกล่าวดวงวิญญาณของบรรพชนบรรพบุรุษ กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ บอกกล่าวก่อนที่ตนนั้น จะประพฤตินะครับเป็นนาค ที่จะปวารณาตนเองนั้นเป็น นาคที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ก่อนหนึ่งเดือนนะครับก่อนหนึ่งเดือนที่จะบวชนะครับ ครับหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนนะครับก็จะ บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ
คุณปู่นะคะจะเป็นตัวแทนช้างหลายๆเชือกนะคะเพื่อ อ่าว่ายน้ำข้ามไปทำพิธีนะคะพิธีกรรม ทาง อ่า
นะครับ นาคก็จะมาสักการะเพื่อ
อ่า
บอกกล่าวบรรพชนบรรพบุรุษและก็
ไปด้วยไปด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับณดอนบวชนะครับซึ่งในอดีตเคยใช้เป็นสถานที่ในการ บวชอุปสมบทนะครับ
ก็ได้ก็ได้จีเนื้อ
ซึ่งในปีนี้แล้วก็
จีบุญนี่นะเนี่ย
มีผู้ที่จะมาบวชนะครับคร่าวๆนะครับประมาณ สามสามนาคสามท่านนะครับ
ทูทูจำไอ้จำจีทูทูเทิน
ก็ ยอดยังไม่นิ่งนะครับเนื่องจาก ยังอยู่ในช่วงภาวะที่ ไม่มั่นใจว่าทาง ส่วนราชการจะให้จัดได้หรือเปล่านะครับบางท่านก็ยังลังเลอยู่นะครับแต่คาดว่าน่าจะมีมากกว่า สามท่านที่จะมาบวชนะครับ
คะแนนหนึ่งเพื่อจุลับเตือนนะ ถ้าบุญนี่นะ จีบุญเด้
ครับ ในสมัยอดีตนั้นนะครับเราก็จะแห่นาคนะครับพร้อมด้วยวานนะครับเป็น
อ่าโอเค
เพื่อมา
สาธุ
บวงสรวงนะครับ สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่าเป็นสันดอนทรายนะครับที่
อ่านะคะ
ปราศจากมลทินนะครับก็สามารถเป็นหินกลางน้ำได้นะครับซึ่งในอดีต เวลาทำพิธี
สาธุทำแต่เออกันเจ้าเทือน
ฮดสงฆ์นะครับก็จะมาประกอบพิธีในบริเวณที่
คำเดือคำแส่เนี่ย
กลางแม่น้ำนะครับอย่างเช่นในภาคกลางครับก็จะนิยม สร้างอุโบสถกลางน้ำนะครับเพราะว่าบริเวณกลางน้ำถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี้ก็เป็นที่มาที่ไปของคำว่าดอนบวชนะครับ ครับที่เราจะมาประกอบพิธีใน ลำดับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นมา
นะคะท่านคะ
บอกกล่าว บวงสรวงนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับกับตนเองนะครับแล้วก็ผู้ที่จะบวชนะครับ
มีแจวนะคะมีแจว
เพราะ ชาวชุมชนเราเชื่อว่านะครับผู้ที่จะบวชนั้นมักจะมี
ตอนนี้นะคะแม่แม่ควานเนาะกำลังจะเดินทางนะคะไปจุดนะคะเป็นลานเป็นดอนบวชนะคะท่านค่ะที่อยู่ใจกลางนะคะใจกลางแม่น้ำชีกับแม่น้ำมูลนะคะซึ่งเป็นจุด
มารมาผจญนะครับ จากนั้นก็มาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อ คุ้มครองนะครับ ปกปักรักษา ครับเพื่อที่จะได้
บรรจบกันนะคะที่รวมตัวกันอยู่จุดนี้นะคะก็จะเป็นลานดอนบวชเนื่องจากว่า
บวชเป็นพระภิกษุครับในถัดจากนี้ไปอีกเดือนหนึ่ง
สมัยแต่ก่อนนะคะเรายังไม่มีโบสถ์เนาะอย่างที่
นะครับ
โฆษกนะคะ
ครับในปีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่าน
ท่านกล่าวไว้นะคะท่านคะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ถึงแล้วนะคะ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลตะโพเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่
ถึงแล้ว อ่านะคะ
สนับสนุนนะครับแล้วก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการที่จะเตรียม
ขอบคุณค่ะ
ให้เกิดงานในวันนี้เกิดขึ้น นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็น อย่างสูง
<laughs> อ่าขอบคุณค่ะประมาณ นะคะ ถึงแล้วนะคะขอบคุณนะคะ
ครับซึ่งท่านใดที่ ยังไม่ได้รับประทาน ข้าวนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้แม่ควานเดินมาถึงจุดดอนบวชแล้วนะคะ
ทางในโรงครัวนะครับเพื่อ มาที่ลงท้องไปก่อนครับ เชิญครับ
เอาแบงค์ไหนจะกอจีใบซ้ายหนึ่งแล้วเนาะ
ตอนบวช พร้อมแล้วเชิญนะครับ สุขสุข
พอมอลวงอ่าแล้วก็อาพระลานพระเนตรอ่อนมุเท่ามาช่วยคุ้มครองคนเจ้าแบบบุญเจ้าโตะแดนยวนตลาดแดนนรกอ่อนเจเรื่องตอนเทศตอนล่างมอจะอ่อนดีตอนตอนมาความสุขความเจริญเด้อมุเท่าช่วย จะแอมมังมีสีสุขจะอ่อนดีอีที่สุขก็ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโลกหมดภัย ก่อนเจ้าหนึ่งบวชกบาลในกาบนนะกัวเนี่ยตามประเพณีของอ่ามุเท่าให้ลูกเดิม นอนบวชทางมุเท่า
จะเป็นตัวแทนนะคะที่จะมา ทำพิธีณจุดนี้นะคะ ซึ่งช้างเชือกนั้นนะก็จะเป็นคุณปู่ทองคำนะคะเป็น ตัวแทนเส้นไหว้ดอนบวชจุดนี้นะคะ โอ้แม่ควานตื่นเต้นนะคะท่านขาเป็น ประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ
และก็พระหูผู้ประกำพระหมอเท่าเบื้องหลวง
ก่อนที่จะมีงาน
ก่อนเจ้า ท่านเชียงข้าเชียงคานเชียงของเชียงสีสีนรงจังวางกูขาวกันนี้เลยจะช่วยปลดปลานประทานพร ผู้ ดีเสียก็ อันผู้อาจจะสาธุสาธุ วันลงแล้วก็ก่อนเจ้ามาในกับจุเทศ ก่อนเจ้าบวชพระราชาในเดือนหกวันที่สิบสี่ ก่อนเจ้าหลวงปู่บวชบวชแล้วก็ช่วยคุ้มครองก่อนเจ้าอันได้บุญก่อนเจ้าเทียนเมฆด้วยขอบุญก่อนเจ้าบุญประบวช วันดาวันทุกวันนำวันเด้อมุเท่ามุเท่านอนบวชในจังหวัดดานำวัน เจ้าที่เจ้า บุบนากันนี้เลยจอจังหวัดเจ้าคน อ่อนมันกูจะบัดเท่าจังหวัดกับจังหวัดเด้อลุงมุเท่าเด้อดมกับเจิมอ่าเจิมมูเจิมนามันจังหวัดลุงก่อนลุงเจ้ากูเป็นแน่เด้อสาธุ
โอ้หนูเท้าหิวคลั่ง
หนูเท่าไปยากคลั่ง
โอ้หนูเท้าปยะคลั่ง
หนูเท่าหิวคลั่งแล้วหนูเท่า
โอ้ยแล้วแล้วบุญ นาจอยจักนาอ่อนงอยจักลอยหนัง
บืนบืนบืนจ้า
ใจเอ็นเลย
ไฟยังกัดบนสัตว์บนพวง
มาเนี่ยเอง แต่
ที่ครับมันเอาเตรียม
แน่กันแต่
เรื่องของให้สัตว์เดี๋ยวนี้เลย
สัตว์เลยสัตว์เลยก็โล
เออ เราเรื่องไหม
เพื่อหมอฮัดปลูกเพื่ออะไรนะคะคุณตา
เพื่อสัญลักษณ์ของนี่ฮะเนาะของโดนบวชคือคือการมาบวชกันเรื่องไอ้ที่เรื่องสัตว์เหรอ
อ๋อก็คือให้รู้ว่าเรามาถึงจุดดอนบวชแล้วนะคะ
เรื่องเรามาถึงแล้วเออเรามาเส้นแล้ว
อ่า มาเส้นไหว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใช่ไหมคุณตา
คือดังเดิมของเราเราแต่ก่อนเราเคยทำเราก็ทำไปเรื่อยนะ เพราะว่า
อืม
เราเราเราอยู่เราก็ต้องมาเส้นนี้ประจำ
อืม
ถ้ามาเส้นมันจะมีอันเป็นไปนะ
อ๋อโอ้ขนลุกเลยนะคะ
เออบวชก็เราต้องมาเส้นอยู่นี่
อ่า
ถ้าไม่เส้นไม่ได้
อืมขอบคุณมากค่ะคุณตานะคะเป็น ประเพณีศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
เออ
ฮะ
เราเราเต้า
คุณปู่ต้องคำ
โอเคค่ะ
ต้องคำอยู่ที่บนหน้าก็
สวยงามเดี๋ยวให้ไม่ชายกับปูหน่อย
แกจะเงิมรำรื่นรำรื่นจนให้ไปตุ้ยตอนนี้นะประเพณีเส้นไหว้ดอนบวชก็ จบลงแล้วเดี๋ยวยังไงจะขอสัมภาษณ์ปู่ลุนก่อนนะคะว่ายังไงนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณลุงมาทำอะไรคะที่ดอนบวชตรงนี้คะคุณลุง
คือจะมาเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทางคือจะมีงานประจำปี ลูกหลานก็ต้องมาเส้นไหว้ก่อนเหมือนทุกปีทุกปีปีไหนจะบวชจะต้องมาเส้นไหว้ที่นี้กับที่ศาลนู้นศาลภูปกรรมด้วยอืมศาลจะปู่ทางนู้นแล้วก็มาที่ตรงนี้แต่ก่อน
ศาลภูปกรรม ดอนบวชเนาะ
เขาเรียกว่านอนบวชสมัยแต่ก่อนเขามาบวชนี้ไม่มี แต่ก่อนมันไม่มีโบสถ์ เขาลงมาบวชอยู่นี้
อ๋อคือตรงนี้เป็นโบสถ์ใช่แต่ก่อนเป็นโบสถ์ใช่ไหมคะ
คือ ใช้ใช้ใช้ตรงนี้เป็นโบสถ์
เออ
คือว่า น้ำน้ำ น้ำจะอ้อมไว้อย่างนี้เลยเขาเรียกว่าดอนแก้ว
อ่าฮะ อ่า
พอบวชดอนแก้วพอได้บวชตั้ง ตั้งตรงนี้เป็นนอนบวชแต่คือเอาพระมาบวชตรงนี้ เอานาคมาลงบวชตรงนี้บวชเสร็จแล้วขึ้นไปบ้าน
ไปอยู่ที่บ้าน
ไปอยู่ที่บ้าน
นึกว่าบวชเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้เลย
อยู่ตรงนี้น้ำท่วม <laughs> เวลาน้ำหลากมา
อ๋อ แต่ แต่ปัจจุบันนี้คือเรามีโบสถ์แล้ว
ในแต่ในปัจจุบันนี้คือเรามีโบสถ์อยู่ที่บ้านแล้วก็เรามาเส้นไหว้บวงสรวงอยู่นี้
อ่า
ถ้าไม่เส้นไหว้มันก็ไม่ได้เพราะว่าทีนี้มันเป็นอ่าของ ศักดิ์สิทธิ์ของโบราณสมัยแต่ก่อน
ค่ะ
คือจะบวชอะไรก็จะบวชพระแต่แต่ละทีแต่ละปีก็ต้องมาเซ่นไหว้อยู่นี้ ถ้าไม่เซ่นไหว้อยู่นี้
อืม
คือมันเป็น ผิด ประเพณี
ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา
อืม
อ่าใช
ตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
่ บรรพบุรุษเราทำมาอย่างนั้น คือสมัยแต่ก่อนเขาไม่มีโบสถ์อยู่บ้าน
ค่ะโอเคถือว่าเป็นความรู้อย่างดีเลยนะคะขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ
อืม ครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณปุรุณนะคะ โอเองเลย ตอนนี้นะคะก็ ประเพณีเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็จะข้าม ฟากนะคะ
ที่พี่น้อง
ไปฝั่งนู้นนะคะ
มาอีกท่านบอก อ่าระหว่างช้างกับเรือนะคะ ว่าไหนจะไปถึงก่อนนะคะ ใครจะไปถึงก่อนช้างหรือว่าเรือนะคะคอยดูเรามาลุ้นกันนะคะลุ้น